เรามาดูทีม
หนึ่งศูนย์ นางสาว
วิทยาเอครับหรือเสือเหลืองครับ นำไปหนึ่งแต้มแล้วครับโอ้โห
ดีวิทยาได้แต้ม
ลูกนี้ดีครับ นักกีฬาเราเรียบร้อยมากนะครับ เฉพาะเบอร์แปดนะครับต้องเอาเสื้อเข้าในนะครับ ต้องแต่งตัวหล่อๆหน่อยนะครับ ตอนนี้นำไปศูนย์ต่อสองครับ
สองศูนย์
ต้องขออภัยครับไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
เพลิงชมพูได้แต้ม
เสิร์ฟดีนะครับสำหรับทีมเพิงชมพูครับ สกอร์สองต่อหนึ่งครับโยนโดยพี่เฉลียงครับติ๊กเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งยกสองพี่โตทำเองครับปาดไปพี่เลียงโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ สกอร์สองต่อสองครับ พี่โตเสิร์ฟไปพี่ยศจับหนึ่งพี่ติ๊กไหลไปลูกนี้ พี่ยศเคลียร์หลังเท้าโอ้โหถือว่าทำดีนะครับสำหรับ ทีมวิทยาครับ
สามสอง
สามต่อสองครับ ติ๊กเสิร์ฟไป เปิดหนึ่งพอโอ้ทำไงลูกนี้โฉงสวยๆปาดมาอ้าวพี่ยศจับหนึ่ง ไหลไปอย่างนี้ มองสวนโอ้ ไม่ธรรมดาครับ ทีมเพิงมงสวนเลยนะฮะแต่ไม่ข้ามนะครับอยู่ฝั่งตัวเองนะครับ สองต่อสี่ครับ เพิงเสิร์ฟไปไหนเปิดหนึ่งพี่ยศขอทำเองครับข้ามไปก่อนครับ พี่ต่อว่าไงครับเพิงครับมงไปแล้วครับข้ามหัวพี่ยศเปิดหนึ่ง แปะข้ามไปก่อนนะ หาครับทีมจะได้ครับ โยกมาอย่างนี้สับขามาโอ้โห
เพลิงชมพูได้แต้ม
ขาลอยครับพี่ยศ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เข้าช่องครับเอาเปิดหนึ่งครับ เปิงจับสองแค่ข้ามมาก่อนเอาครับยังอยู่ครับ หลังเท้าไปโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
ได้แต้ม
สี่ต่อสี่ครับ อีโตเสิร์ฟไปพี่ติ๊กเปิดหลังเท้าโอ้โหลูกนี้ไม่อยู่ครับ
สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับ เสิร์ฟลูกนี้ไปโอ้โหล้นมาครับยศจับหนึ่ง ยกสองเล่นเองครับโอ้โหครึ่งรอบครับ สุดยอดนะครับสำหรับทีมเสือเหลืองครับหรือทีมวิทยานะฮะ ห้าต่อห้าครับ เปิงเสิร์ฟมายศจับหนึ่ง ลากทำเองครับลูกนี้ปาดไปครับโอ้โหได้แต้มครับ
วิทยาได้แต้ม
ไม่ธรรมดานะครับสำหรับทีมเสือเหลืองครับ นี่ครับนักกีฬาเราแต่งตัวเรียบร้อยนะครับนี่ครับเสื้อเข้าในอย่างดีนะครับ กางเกงดึงขึ้นนิดหน่อยนะ เพื่อความคล่องตัวนะครับ
ห้า
มาครับนำอยู่หนึ่งแต้มครับหกต่อห้าครับข้ามไปก่อนครับโอ้โหถือว่าทำดีนะครับลูกเสิร์ฟของทีมเสือเหลืองนะ ห้าต่อเจ็ดครับเสิร์ฟทุบไปลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ออกครับ
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับเสือเหลืองเสิร์ฟลูกนี้ไปหน้าซ้ายกับหนึ่งยกสองข้ามมาก่อนครับโอ้โห เจ็ดต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ยศเปิดหลังเท้าพี่ติ๊กชงอย่างนี้ sunback ไหมครับโอ้โหสวยงามครับ
วิทยา
ได้แต้มครับ ถือว่าทำดีนะครับ เบอร์สามเกิดอะไรขึ้นครับทีมสีเหลืองครับเหมือนขาจะอ่อนๆนะครับ หรือว่าไม่ได้เล่นนานนะฮะ นี่ครับ บอกเลยครับกองเชียร์เสือเหลืองนะครับ
เจ็ด
นี่ครับ มาทั้งหมดเลยนะครับกองยินกองเชียร์เสือเหลืองครับ มาครับเอาละครับแก้มาก่อนครับลูกนี้ออกครับ
วิทยา
ได้ไหมหนึ่งแต้มฮะ แปดครับ เพลิงชมพูเสิร์ฟลูกนี้ครับเปิดหนึ่ง ยกข้ามไปก่อนนะโอ้โหแปรออกไปไกลครับ
ชมพูได้แต้ม
<laughs> กะว่าจะแปรกินนะ แต่ออกไปไกลไปหน่อยนะฮะ
เก้าแปด
เก้าต่อแปดนะครับถือว่าสูสีครับ โยนลูกนี้ไปหน้าขวาครับโอ้โหยังอยู่ครับ ไหลมาอย่างนี้แปรข้ามไหมครับเอาครับ โอ้โหไม่อยู่ครับเก้าต่อเก้าครับ เสิร์ฟไปหาพี่ยศครับยศเปิดหนึ่ง จับสองกระโดดปาดโอ้ปาดชมบล็อกครับสำหรับ ทีมเสือเหลืองนะฮะ
เก้า
สิบต่อเก้าครับเสือเหลืองเสิร์ฟลูกนี้หน้าขวาโอ้โหครับ
ได้แต้ม
พอโอ้เราทีมเสือเหลืองครับไอทีมเพลิงชมพูครับเซนิดหน่อยนะครับเจอลูกเสิร์ฟทีมเสือเหลืองครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบครับเพลิงชมพูเสิร์ฟลูกนี้ครับ ดิกเปิดหนึ่งยกไหลไปกระโดดปาดโอ้ สวยงามครับ สำหรับทีมเสือเหลืองครับทำได้ดีนะ เบอร์แปดคอยจับมืออย่างเดียวนะครับให้กำลังใจนะครับ เนื่องจากลูกไม่มาหาสักทีนะ
สิบสองเก้า
ไม่ได้ทำแต้มสักทีครับ สิบสองเก้าครับไปหน้าซ้ายลูกนี้ก็เปิดหนึ่งเฮ้ยยังได้ครับ มองลูกนี้โอ้โหทำดีครับ โอ้ เตะดีมากครับทีมเพลิงชมพูครับ เตะหลังเท้าขึ้นมาสวยงามพอดีนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ สำหรับทีมเบอร์หกครับ เพลิงชมพูเสิร์ฟครับ
สิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ ไปไหนลูกนี้ไปครับยศจำหนึ่งยกสองห่างครับครึ่งรอบโอ้โหออกไปไกลครับ
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ เปิดไปหน้าขวาลูกนี้เปิดหนึ่ง โอ้โหพี่เหลียงยืนหลับครับลูกนี้ <laughs> น่าเสียดายครับ เสือเหลืองแก้ไอ้เพลิงชมพูแก้มาให้นะครับ
สิบสองเท่า
สิบสองต่อสิบสองครับสูสีมากครับเสิร์ฟไปติ๊กเปิดหนึ่งไหลไปอย่างนี้ยศกระโดดทืบโอ้โหยังอยู่ครับ ได้ครับ ดาบสองครับดาบสองเขียวลูกนี้โอ้โหสวยงามครับลูกนี้ สลับขาปาดได้ดีมากครับ
สามสิบสอง
สิบสามต่อสิบสองครับ เสิร์ฟหน้าซ้ายลูกนี้ครับเปิดหนึ่ง เอาละครับเพลิงชมพูลากทำเองครับเอาพิติ๊กจำหนึ่ง ยกไหลไปกระโดดเหยียบลูกนี้โอ้เอายังอยู่โอ้โหยังงงอยู่ครับทีมเพลิงชมพูครับลูกนี้ <laughs> ยังตกใจตัวเองอยู่นะฮะ
แต้มเดียวเกม
เอาแต้มเดียวเกมนะครับ
สองสิบสี่
สำหรับทีมเพลิงชมพูครับ หยอดลูกนี้ครับยศมองเห็นครับเล่นจังหวะสองลูกนี้ยังอยู่นะ ยกไปไหนครับสำหรับทีมเพลิงชมพูครับจบเกมนะฮะ
วิทยาได้แต้มเกมวิทยาสลับ
เซตแรกนะครับ ทีมเสือเหลืองเป็นไฟชนะก่อนนะครับด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบสองครับ
วิทยาสลับไปครับศูนย์
สกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ทีมเสือเหลืองเสิร์ฟก่อนครับ ลูกนี้ลูกแรกครับออกไปก่อนนะฮะสำหรับทีมเสือเหลืองครับ เป็นแต้มให้กับทีมเพลิงชมพูนะฮะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับเพลิงชมพูเสิร์ฟลูกนี้พิยศจับหนึ่ง ยกสองเล่นเองครับโหม่งข้ามไปก่อนครับเอายังอยู่ครับ เพลิงชมพูลากทำเองครับโหม่งไปเหมือนเดิมเอาติดเกี่ยวครับไปเลี้ยงเตะหลังทางไปไหนครับ
ได้แต้ม
โอ้ไม่อยู่นะลูกนี้ครับ
สอง
ศูนย์ต่อสองครับ เสือเหลืองเสิร์ฟลูกนี้ครับเข้าช่องครับลูกนี้ ได้ไหมครับโอ้โหได้นะครับลูกนี้ครับสำหรับทีมเสือเหลืองเสิร์ฟครับ
วิทยาได้แต้ม สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟมาลูกนี้พิติ๊กจับหนึ่ง ยกไหลไปครับ แต่ข้ามไปก่อนนะฮะเอาครับ เล่นจังหวะสองครับ เอาไม่เล่นนะครับเอาจังหวะสามยศจับหนึ่งยกสองทีไปครับติดแง่งไม่อยู่นะทีมนี้ครับ โอ้โหเพิงจมูกถือว่าเล่นดีนะฮะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สองต่อสองครับสูสีมากนะฮะ
วิทยาส่งครับ
เอาวิทยาเป็นไฟส่งก่อนนะฮะ สกอร์อยู่ที่สองต่อสองครับ
สองเท่า
สองต่อสองครับ เสิร์ฟยอดลูกนี้ครับโอ้โห
วิทยาได้แต้ม
ไม่มีใครรับเลยครับลูกนี้ไม่คิดว่าจะเสิร์ฟยอดได้ครับสำหรับทีมเสือเหลืองครับ สองต่อสามครับ เพิงชมพูเสิร์ฟลูกนี้ครับหน้าขวาครับโอ้โห
ชมพูได้แต้ม
โดนเอาคืนนะสำหรับทีมเพิงชมพูครับ
สามเท่า
สามต่อสามนะ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปไกลนะครับสำหรับทีมเพิงชมพูครับ ทีมเสือเหลืองนะฮะ
สาม
สี่ต่อสามครับ เสิร์ฟลูกนี้ไปหน้าขวาครับติ๊กจับหนึ่ง โอ้โหติดหลังคานะไม่ได้แต้มครับ สามต่อห้าครับ เสิร์ฟไปหน้า โอ้โหยังอยู่ครับ ถือว่าแก้มาดีครับสำหรับทีมเพิงชมพูครับจับหนึ่ง ยกสองวิยศครึ่งรอบโอ้โหไม่ข้ามครับ
หก
มาครับ
สาม
ตอนนี้เปลี่ยนตัวแล้วนะครับ โอ้โหยังเสิร์ฟดีอยู่ครับ แกข้ามมาก่อนนะครับสำหรับทีมเสือเหลืองครับ เพิงชมพูว่าไงครับลูกนี้ครับ โมงไปก่อนครับอ๋อครับโอ้โห
วิทยาได้แต้ม
เป็นแต้มของทีม วิทยานะฮะหรือทีมเสือเหลืองครับ สี่ต่อหกครับ ดิกเสิร์ฟไปหน้าขวายังอยู่ครับ ยกมาอย่างนี้ โมงไปพี่ติ๊กจำหนึ่งยศทำเองครับโอ้โหมีลูกหยอดด้วยครับยังอยู่ครับ ทีมลูกนี้โอ้ไม่เข้าครับ
สี่
เจ็ดต่อสี่ครับเปิงชมพูเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดไปยศจำหนึ่งยกสองกระโดดทีมครับลูกนี้โอ้โหได้แต้มครับ
รอมาตามถามได้ไหม
สกอร์ห้าต่อเจ็ดครับ เสือเหลืองเสิร์ฟไปหน้าขวาลูกนี้โอ้โห
ชมพูได้แต้ม
ลูกออกครับ
ห้า
แปดต่อห้าครับเพิงชมพูหยอดไปหน้าขวาโอ้ยังอยู่ครับ ล้นไหมครับโอ้ไม่ล้นครับลูกนี้ครับ
เก้า
ห้าต่อเก้าครับ อีกเสิร์ฟไปเข้ากลางครับเปิดหนึ่งยกสองครับ แปข้ามมาก่อนนะครับ อีกจับหนึ่ง ยกไปยศปาลูกนี้เข้าตัวเรียบร้อยครับได้แต้มครับ สำหรับทีมสีเหลืองครับ
หก
เก้าต่อหกครับ เพิงชมพูเสิร์ฟลูกนี้ต้นเปิดหนึ่งยกสองวิยศกระโดดเยี่ยมลูกนี้โอ้โหติดหลังเท้าครับ เพิงชมพูไม่ธรรมดาครับลูกนี้โมงไปพี่ติ๊ก จับหนึ่ง ยกสอง แปะข้ามไปก่อนครับลูกนี้หาครับยังอยู่ครับ ยกมาลากทำเองครับ พิยศเกี่ยวได้ครับ ยกจังหวะนี้กระโดดปาดโอ้โหท่วมบล็อกครับ ไม่ธรรมดาครับสำหรับทีมเสือเหลืองครับ โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ถือว่าสูสี
เก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ เสิร์ฟยอดลูกนี้ครับเอาครับจับได้ครับลูกนี้ยกมาว่าไงครับโหงข้ามไปก่อนครับพี่ติ๊กเปิดหนึ่งยศทำเองครับกระโดดปาดโอ้ติดหลังเท้าโอ้ยเกือบอยู่ครับสำหรับทีมเพลิงชมพูนะ เหนียวจริงครับทีมเพลิงชมพูนี่ มาครับ สกอร์เก้าต่อแปดครับ เพลิงชมพูเสิร์ฟครับลูกนี้ไปไหนเข้ากลางครับเปิดหนึ่ง ยกมาพิยศกระโดดเหยียบไหมโอ้โหเข้าช่องยังได้ครับ ยกมาลูกนี้โหม่งข้ามไปก่อนครับพี่ต้นเปิดซ้ายโอ้โหถือว่าทำดีครับ ยกมาจังหวะสองติดเกี่ยวพิยศล่างหน้าโอ้ กองเชียร์ใจหายใจคว่ำนะครับลูกนี้ครับ ไม่ข้ามนะครับน่าเสียดายครับ แปดต่อสิบครับห่างสองแต้มครับ เสิร์ฟไปหน้าขวาโอ้โหเปิดได้ครับจับหนึ่งยกข้ามไปแปรข้ามไปก่อนครับ โหม่งมาลูกนี้โอ้เล่นจังหวะสองดีครับลูกนี้
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับเอิงชมพูเสิร์ฟลูกนี้ไปไหนครับ ยศจับหนึ่งขอลากทำเองครับลูกนี้ทีไปยาวๆติดเข่าครับโอ้โหไม่อยู่นะครับ เสียดายนะครับสำหรับทีมเมืองชมพูนะครับเบอร์หกนะ ถ้าอยู่นี่น่าจะมีเฮครับ เรามาดูกองเชียร์ครับ
เก้า
กองเชียร์เสือเหลืองครับล้นหลามครับ หมาลูกนี้ครับโอ้ย มีกองเชียร์ดีครับ นี่ครับกองเชียร์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ นี่ครับ นี่ก็กองเชียร์นะครับ พี่เหลียงครับ เปลี่ยนตัวออกครับ เอาเบอร์เก้าเข้าแทนครับ สิบเอ็ดสิบครับลูกนี้ครับยศจับหนึ่งเล่นจังหวะสองลูกนี้โอ้ มาครับมาครับ มีกำลังใจพ่อกองเชียร์นะครับทีมเสือเหลืองครับ กำลัง ใจดีนะครับ มีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ ต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟยอดลูกนี้โอ้ย นี่ครับได้กองเชียร์ดีครับ ขึ้นนำอีกหนึ่งแต้มนะครับ กองเชียร์เสือเหลืองล้นหลามครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
มาครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ ไปไหนลูกนี้อ๋อครับอ่าแล้วครับขึ้นนำอีกหนึ่งแต้มนะฮะ สำหรับทีมเสือเหลืองครับ เซตแรกเสือเหลืองเป็นฝ่ายชนะไปแล้วครับนี่เป็นเซตที่สองนะฮะ ถ้าชนะวันนี้เป็นที่สองของสายนะฮะ
สิบสามสิบเอ็ด
สิบสามสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ครับเอาเปิดหนึ่งแย่งกันยกครับลูกนี้ครับเรียบร้อยดีครับ
ได้แต้ม
ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มเดียวเกมครับ
สิบสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับเกมไม่เกมยอนลูกนี้ไปยศจำหนึ่งยกสองปาดยาวๆครับเอาติดแปรครับ เพิงจะพูดว่าไงครับแก้ไปก่อนครับเอา ยศติดจำหนึ่งกระโดดปาดไหมโอ้ย
โบได้แต้ม
ลูกเตะขวัญใจสาวๆนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าลูกเตะโชว์สาวนะครับไม่ต้องตกใจครับ
สิบสอง
สิบสี่ต่อสิบสองครับ ลูกเดียวเกมไม่เกมเปิดหนึ่งยกสองโอ้จบเกมครับ ไม่ธรรมดาครับ เสือเหลืองเป็นฝ่ายชนะสองต่อศูนย์เกมครับ เป็นที่สองของสายครับ